มาจะหนูตามสัญญาวันนี้หยิบโนวาเรียมาเล่นแล้วนะ แน่นอนว่าจากสถานการณ์ที่หนูเห็นทีมของพวกเจ๊ในตอนนี้เป็นฝ่ายที่เกมนำแบบสุดๆไปเลยจ้าในจังหวะนี้เนี่ยอันที่จริงป่าเรากำลังจะเกิดแล้วแถมพวกเจ๊ก็สามารถ drive ป้อมบนมาได้อีกหนึ่งพวกเราจึงควรจะถอยได้แล้วก็นั่นแหละจ้ะหนูนี่คือลักษณะนิสัยของคนเกมนำนั่นก็คือการติดคิวทีนี้พวกเจ๊จึงยิงปิ้วๆใส่นาน่ากะจะปิดคิวนางเพราะว่าด้วยความที่นางหนีรอดไปได้ไอเราก็รีบตามไปซูมยิงอย่างว่องไวสุดท้ายดันกลายเป็นถูกกูชิออนส่งกลับบ่อไปแทนนะเธออย่างดีที่นาทีนี้เซเบอร์ตามไปปิดคิวมิยะกับอัลดัสไปได้แถมบรูโน่ยังตามไปสอยกูชิออนอีกด้วยงานนี้ทีแรกเจ๊เลยคิดว่าเป็นการ trade สวยๆแล้วนะดันกลายเป็นว่าด้วยความโลภของทีมเจ๊ที่ไม่ยอมถอยจะสอยอีกป้อมไม่ได้สุดท้ายผลเลยกลับกลายเป็นชูตามมาปิดคิวบรูโน่ไปแถมนาน่าก็ได้ส่งเซเบอร์กลับบ่ออีกด้วยบอกเลยว่างานนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วจ้าแต่ไม่เป็นไรทีมเจ๊ก็เลยพยายามจะตั้งสติต่อแล้วก็ในจังหวะนี้มหายาวุสาไปสามารถปิดคิวนาน่าได้แถมกูชิออนยังพลาดท่าถูกเซเบอร์ส่งกลับบ่ออีกด้วยโหยซึ่งนี่เป็น timing ที่ดีมากว่าแล้วทีมของเจ๊ก็เลยตัดสินใจมาเปิดหลอดตัวนี้และแน่นอนครับพี่เดี๋ยวพวกเราก็สามารถได้หลอดตัวนี้มาครอบครองอย่างง่ายดายจ้าหนูหลังจากนั้นทีมพวกเราก็แยกไปทำเลนข้างโดยเจ๊กับซิวาน่าเองมาที่เลนกลางด้วยจุดประสงค์เพียงแค่ต้องการจะดึงความสนใจของฝั่งตรงข้ามมาอยู่ที่เลนกลางให้ได้เพื่อที่พวกเราจะได้ถ่ายป้อมข้างแต่ตอนนั้นเองจะหนูอีชูกระโดดเข้ามากลางวงก่อนที่นางจะไล่เตะเจ๊จนเกือบขีดยังดีที่ในนาทีชีวิตนั้นเจ๊ก็ใช้ Flame Shot ดีนางออกไปทันและทำให้ซิวาน่าที่ตามมาเติมสามารถปิดคิวนางไปได้แทนโอเคหนูหลังจากนั้นเกมมันก็ดำเนินต่อจนถึงนาทีที่หลอดตัวใหม่ได้เกิดขึ้นนาทีนั้นบรูโน่ตัวตึงก็เข้าไปเปิดหลอดเองโหยังดีนะหนูที่ตอนนั้นเนี่ยที่ฝั่งตรงข้ามไม่มีใครตัดสินใจจะมาเอาหลอดเลยไม่งั้นเราก็เกิด fight ใหญ่ขึ้นแน่ๆแต่ในวินาทีที่ป่าทีมเจได้หลอดตัวนี้มากลับกลายเป็นซิวาน่าเข้าไปเปิด fight ไปที่เรียบร้อยและแม้นางจะสามารถปิดคิวมิยะไปได้แต่ก็แลกไปด้วยชีวิตของตัวเองอยู่ดีหลังจากนี้ยังมีช็อตที่บรูโน่เข้าไปคิดที่นี้จึงเป็นเรื่องยากที่พวกเราจะสามารถขึ้นไปพิชิตบ้านใหญ่ของทีมฝั่งตรงข้ามพร้อมกับหลอดได้ยิ่งในช็อตนี้เอาดัตเปิด ulti มาทุบเซเบอร์จนขีดโอ้ย holy shit ดูหมัดเอาดัตสิจ้าทุบทีเดียวเจ๊ขีดทั้งที่เลือดเหลือเกินครึ่งและด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนี้จึงทำให้เกมบุกของโมเจต้องชะงักลงโหยหรือว่างานนี้ต้องปลงเพราะเกมจะพลิกอีกแล้ววะยิ่งจังหวะนี้บอกเลยว่าสงสัยจะพลิกแล้วแน่เลยเธอโดยมันเริ่มจากฮายาบุสะเข้าไปถูกนาน่าปิดคิวและแม้เจ๊จะสิวป้อมนี้มาได้มันกลายเป็นเซเบอร์ไปพลาดท่าถูกชูส่งกลับบอลไปซะงั้นแถมเจ๊ก็ดันเล็งเบี้ยวอีกด้วยโหยหนูบอกเลยในความคิดของเจ๊นะจังหวะนี้อันที่จริงเราควรจะถอยแล้วเพราะหนึ่งหลอดกำลังจะเกิดส่วนสองคือถ้าเราพยายามจะฝืนจบบ้านของเขาให้ได้ถ้าทำได้มันก็ดีไปแต่ถ้าทำไม่ได้มันจะกลายเป็นจังหวะพลิกนรกนะสิจ้าใช่แล้วจ้าเดี๋ยวจังหวะนี้ซิวาน่าถูกฝั่งตรงข้ามลุมเข้ามาปิดคิวส่วนเจ๊เองก็ถูกเอาดัดเปิด ulti พุ่งฉิวมาแล้วก็ทุบเจ๊จนขิดไปแล้วแบบนี้บรูโน่ที่เหลือคนเดียวจะรอดไหมก็ไม่นะสิจ้าแล้วก็เป็นไปตามที่คาดจ้านั่นคือทีมของพวกเราไม่สามารถฝืนขึ้นมาใหญ่ของฝั่งตรงข้ามได้จริงๆแล้วงานนี้หลอดอีวาวเกิดแล้วด้วยจังหวะนี้จะไม่พ้นที่ฝั่งตรงข้ามจะช่วยกันเอาหลอดตัวนี้ให้ได้แน่นอนว่าคุชิออนก็ทำได้จ้าแม้ว่าจะแลกมาด้วยชีวิตของนางเองก็ตามในฟากของเซเบอร์กับฮายาบุสะทีมเจก็ได้เอาชีวิตไปทิ้งเอาไว้โอเคจะนูหลังจากจบ fight นั้นลงเกมมันก็ดำเนินต่อโดยหลอดเนี่ยถูกปล่อยมาที่เลนบนแน่นอนว่าทีมโมเจก็พยายามไปช่วยกันเคลียร์หลอดตัวนี้แต่ในขณะเดียวกันเจก็เริ่มกลัวแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะดักซุ่มพูดยังไม่ทันขาดคำเลยซิวาน่าก็ถูกฝั่งตรงข้ามเข้ารุมแล้วก็ปิดคิวไปในพริบตาแม่งานนี้ดูท่าแล้วฝั่งตรงข้ามเขาจะเริ่มเดินเป็นกลุ่มแล้วนะจ๊ะถ้าทีมโมเจทยอยเข้าไปตายก็คงเกมพลิกแน่นอนซึ่งตอนนั้นเองจู่ๆฮายาบุสะเข้าไปเปิดไฟ กลางความวุ่นวายนั้นเจ๊ก็ยิง skill ออกไปและสามารถปิดคิวอดัสไปได้แถมยังไม่วายสามารถส่งมิยะกลับบ่อไปได้อีกด้วยซึ่งแม้กุชิออนจะพยายามเข้ามาล้วงบรูโน่แต่ด้วยความที่นางมีเกราะเกิดบรูโน่ก็เลยเกิดขึ้นมาใหม่ไปมาเลยกลายเป็นว่ากุชิออนเอาชีวิตมาทิ้งไว้แบบฟรีๆว้ายเห็นแบบนี้ทีมมันจะรอช้าอยู่ใหญ่พวกเราก็เลยรีบมุ่งไปขึ้นมาอย่างกับทีมฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็ไปฝ่าย victory ไปจ้ะเธอก็เรียกว่างานนี้โล่งแล้วจ้าสรุปสุดท้ายเกมก็ไม่พลิกนะจ้าและชนะจ้ามง MVP ก็ตกไปของเจแน่นอนจ้าหนูและนี่ก็คือเกมในวันนี้นะซึ่งถ้าหนูถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้เจว่าเป็นกำลังใจด้วยนะเธอ